ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ พระอานนท์พุทธอนุชา ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ บทที่ สามสิบเอ็ด จตุรงคพลและวิมลมาน ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะ ข้าพเจ้าเกิดแล้วภายใต้เศวตฉัตรแห่งหัสตินาปุรนคร แคว้นปัญจาละนี้ วันเดียวกับข้าพเจ้าลืมตาขึ้นดูโลกนั่นเอง มีการชุมนุมพลทั้งสี่เหล่าทัพ คือทัพช้าง ทัพม้า ทัพรถ และทัพพลเดินเท้า เป็นการซ้อมใหญ่ประจำปี เป็นความภาคภูมิอย่างยิ่งของนายทหาร ที่ได้แสดงตนเฉพาะพระพักตร์พระมหากษัตริย์ในวันเช่นนั้น ด้วยการถือเอาเรื่องนี้เป็นนิมิตพระราชบิดาและพระประยุรญาติชั้นผู้ใหญ่ของข้าพเจ้า จึงขนานนามของข้าพเจ้าว่าจตุรงคพล ท่านคงเคยศึกษาวิชาทหารมาแล้ว ในวิชาทหารได้บอกไว้ว่าการเตรียมกำลังรบให้พร้อมเป็นการป้องกันสงคราม ฟังดูไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เป็นความจริง ทั้งนี้เพราะฝ่ายรุกรานจะคอยจ้องดูกำลังของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมอ เมื่อใดฝ่ายตรงข้ามอ่อนแอ ฝ่ายรุกรานจะเริ่มรุกรานทันที เหมือนเชื้อโรคคอยโอกาสเบียดเบียนทำลายผู้มีร่างกายอ่อนแอ ในทำนองเดียวกัน กล่าวในทางธรรม ข้าพเจ้าพอจะทราบอยู่บ้าง ผู้มีกำลังใจอ่อนแอย่อมเป็นเหยื่อของกิเลสได้ง่าย แพทย์ผู้ฉลาดจะพยายามกระตุ้นเตือนให้มวลชน สร้างกำลังต้านทานในตัวให้สูงอยู่เสมอ เพื่อป้องกันการรุกรานของโรค ศาสดาผู้ฉลาดก็พยายามกระตุ้นเร้าศาสนิกชน ให้ฝึกพลังจิตให้สูงไว้ เพื่อเป็นทำนบกั้นกระแสกิเลสไม่ให้รั่วไหลเข้าสู่จิตโดยง่าย หลักสุขลักษณะหรืออนามัยก็เป็นเรื่องเดียวกันนี่เอง เมื่อเหลือกำลังป้องกันจึงถึงขั้นเยียวยาแก้ไข สงครามเป็นของคู่กับโลก ตราบใดที่มนุษย์ยังมีความอยากได้ ทะเยอทะยานในเกียรติจอมปลอม อยากเป็นใหญ่ในกองกระดูกและเลือดเนื้อ แสวงหาความสุขบนความทุกข์ของผู้อื่น แก้ปัญหาโดยการใช้กำลัง สงครามก็คงมีอยู่ร่ำไป แปลกจริงๆนะท่าน คนที่เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย ปล้นสะดมส่วนบุคคล เขาถือกันว่าเป็นคนเลวคนร้าย ทั้งๆที่บางทีเขาต้องลักต้องขโมย เพราะไม่มีอะไรจะกินแท้ๆ แต่ผู้ที่ปล้นคนทั้งเมืองกลับได้รับเกียรติยศอันสูงส่งเป็นวีรบุรุษ ผู้ที่โกงคนอื่นเพียงคนสองคน จะถูกพิพากษาตัดสินจำคุก หรือลงโทษให้สมควรแก่ความผิด แต่ผู้ที่โกงคนทั้งเมืองได้กลับไม่มีใครกล้าทำอะไร ข้าแต่ท่านผู้บำเพ็ญตบะ ในเรื่องนี้ท่านมีความเห็นอย่างไร หรือศาสดาของท่านได้เคยกล่าวไว้อย่างไรบ้าง ราชกุมาร พระอานนท์กล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบปกติ เรื่องสงครามเป็นเรื่องคู่กับโลก ตามที่ท่านกล่าวมานั้นข้าพเจ้าไม่คัดค้าน แต่มันก็เป็นเวลาหลายปีจึงจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่ง แต่สงครามที่เกิดขึ้นประจำและยืดเยื้อที่สุดคือสงครามชีวิต ทุกคนเดินไปบนถนนแห่งสงครามนี้อยู่ตลอดเวลา ดวงจิตนี้เป็นสมรภูมิ ให้ธรรมะและอธรรมเข้าทำการชิงชัยกันอยู่ไม่ได้ว่างเว้น เมื่อใดกองทัพอธรรมมีกำลังมาก กองทัพธรรมก็ล่าถอย อธรรมเข้ายึดครองจิตใจ เมื่อใดกองทัพธรรมมีกำลังรุกรานให้อธรรมล่าถอยไป ธรรมะก็เข้ายึดครอง สมัยใดอธรรมเข้ายึดครอง สมัยนั้นย่อมมีแต่ความมืดมัวและวุ่นวาย สมัยใดธรรมะเข้ายึดครอง สมัยนั้นย่อมมีแต่ความสงบและแจ่มใส ราชกุมาร สำหรับเรื่องแพ้ชนะในสงครามนั้น พระศาสดาของข้าพเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ชนะย่อมก่อเวรให้ยืดเยื้อ ผู้แพ้ย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้ละการแพ้และการชนะได้แล้วย่อมอยู่อย่างสงบสุข ราชกุมารไม่มีผู้ชนะในสงครามใดๆเลยที่จะประเสริฐไปกว่าผู้ชนะตนเอง พระศาสดาของข้าพเจ้าตรัสไว้ว่าผู้ชนะตนเองได้ชื่อว่าเป็นยอดขุนพลในสงคราม เมื่อชนะตนได้แล้ว สงครามที่ยืดเยื้อก็สิ้นสุดลง ชีวิตในปฐมวัยของข้าพเจ้า เจ้าชายจตุรงคพลทรงเล่าต่อไป เป็นชีวิตที่เหมือนเดินอยู่ในสวนดอกไม้ ได้รับการทนุถนอมประคับประคองอย่างดียิ่ง ข้าพเจ้าใช้ชีวิตอยู่ในวงล้อมแห่งความสุข ความสะดวกสบายอย่างที่ราชกุมารผู้ถือกำเนิดภายใต้เศวตฉัตรจะพึงได้รับ ข้าพเจ้ามีเครื่องแต่งกายซึ่งล้วนแต่สวยงาม มีผ้าโพกซึ่งทำจากแคว้นกาสี สิ่งหนึ่งซึ่งข้าพเจ้าชอบมากคือปิ่นปักเกศา เป็นเครื่องประดับที่ใครๆมองดูด้วยความนิยมชมชื่น ข้าพเจ้ามีปิ่นปักผมหลายแบบหลายชนิด และทำด้วยทองคำทั้งนั้น แล้วก็ปิ่นปักผมนี่เองเป็นสาเหตุอันหนึ่งให้ข้าพเจ้าพอใจพำนักอยู่ณที่นี้ ในหัสตินาปุระนครของข้าพเจ้ามีช่างทองอยู่ตระกูลหนึ่ง ได้ทำทองมาหลายชั่วอายุคน เขาชำนาญมาก พระประยุรญาติของข้าพเจ้าเมื่อต้องการทำทองเป็นเครื่องประดับก็มาที่นี่ แม้ข้าพเจ้าเองก็เหมือนกัน มหาดเล็กคนสนิทของข้าพเจ้าไปร้านช่างทองกลับมา เขาจะนำเอาความงามแห่งธิดาช่างทองติดปากมาด้วยเสมอ จนบางครั้งข้าพเจ้าเบื่อหูไม่อยากฟัง แต่เขาเป็นคนรับใช้ที่ดี ทำกิจทุกอย่างเพื่อข้าพเจ้า คุณสมบัติของผู้รับใช้ที่ดีสี่ประการมีอยู่พร้อมในบุคคลผู้นี้ คือตื่นก่อนนอนที่หลัง คอยฟังว่านายจะให้ทำอะไร พอใจประพฤติสิ่งที่ดีงาม คนรับใช้ที่ประกอบด้วยคุณสมบัติอย่างนี้ แม้นายก็ต้องเกรงใจ ข้าพเจ้าไม่ได้ปรงใจเชื่อว่าธิดาช่างทองจะงามอย่างที่มหาดเล็กกล่าวถึง ข้าพเจ้าดูหมิ่นแววตาของมหาดเล็ก สตรีซึ่งนับเนื่องในพระราชวงศ์ก็มีมากหลาย ธิดาแห่งเสนาบดีอำมาตย์ราชบริพารก็มีไม่น้อย ล้วนแต่สวยงามอยู่ในวัยที่พึงชม แต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจกับสตรีคนใดเลย ข้าพเจ้าแม้จะเป็นราชกุมารก็เหมือนกับเด็กหนุ่มธรรมดาทั่วไป คืออยากพบเห็นแต่สิ่งที่เล่าลือกันว่าสวยงาม ดังนั้นวันหนึ่ง ข้าพเจ้าจึงปลอมตัวออกไปกับมหาดเล็ก ไปที่บ้านช่างทอง นอกจากอยากดูธิดาช่างทองให้เห็นกับตาตนเอง เพื่อมหาดเล็กจะได้ไม่พูดใส่หูต่อไปอีกแล้ว สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากดูมากกว่าก็คือ ปิ่นปักผมอันใหม่ ซึ่งสั่งทำพิเศษ ว่าเขาทำกันไปถึงไหนแล้ว บ้านช่างทองมีรั้วขอบชิดเป็นบ้านสองชั้น บริเวณบ้านสะอาดเรียบร้อย มีเครื่องประดับตกแต่งพองามตา ทุกครั้งที่มหาดเล็กของข้าพเจ้าไป เขาจะต้อนรับที่ห้องรับแขกและนำน้ำมาให้ดื่ม วันนั้นก็คงเป็นเช่นเดียวกัน และเป็นเรื่องบังเอิญโดยแท้ หญิงรับใช้ไปตลาดยังไม่กลับ ธิดาช่างทองจึงนำน้ำมาเอง พอนางเดินเข้ามาเท่านั้นท่านเอ๋ย ข้าพเจ้าถึงกับตะลึงพรึงเพริด มหาดเล็กทำสัญญาณตามที่นัดหมายกันไว้เป็นเชิงบอกให้รู้ว่า นี่คือธิดาช่างทองคนสวยละ นางเป็นคนสวยจริงๆ สวยอย่างที่สตรีในวังของข้าพเจ้าเทียบไม่ได้เลย เสมือนนางได้เก็บเอาความงามของสตรีมากหลายมารวมอยู่ที่นางเพียงคนเดียว รูปร่างของเธอไม่สูงเกิน ไม่ต่ำเกิน ไม่ขาวเกิน และไม่ดำเกิน มีผมดำเป็นเงางาม เป็นคลื่นน้อยๆ แวดวงใบหน้าอันผุดผาดเปล่งปลั่งเหมือนมีรัศมี ประดุจดวงจันทร์โผล่จากกลีบเมฆ คิ้วของเธอดกดำและโก่งงาม ริมฝีปากแดงเรื่อสดใสดูสะอาด ฟันเรียบสนิทแวววาวรุ่งเรือง เมื่อเธอเปิดปากพูด ทำให้ใจผ่องใสลืมทุกข์ เสียงไพเราะกังวานหวาน ข้าพเจ้าไม่เคยได้ยินเสียงนกกระเวก เคยได้ยินเขาชมกันว่าไพเราะยิ่งนัก ถ้าเสียงของมันไพเราะเพียงครึ่งหนึ่งของเสียงเธอผู้นี้ ข้าพเจ้าก็ยอมรับว่าไพเราะจริง ลำแขนอ่อนช้อยเหมือนงวงช้างเมื่อเยื้องกราย อาการของเธอเหมือนเนื้อสาว เมื่อเธอมองอย่างละอายก็เหมือนเนื้อทรายที่ตื่นไพร เครื่องแต่งกายของเธองามโชติช่วง ปลิวสะบัดดังสายฟ้าแลบในอากาศ เมื่อเธอย่างเข้ามาในห้องกลิ่นหอมอบอวลตามเข้ามา ประดุจเธอนำเอาป่าซึ่งมีดอกไม้บานในฤดูร้อนตามเข้ามาด้วย มองดูนิ้วของเธอเมื่อวางภาชนะน้ำลง ข้าพเจ้าต้องซาบซ่านใจ เพราะนิ้วของเธอเรียวงามวิจิตร เล็บสีชมพูอ่อน ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจกับภาชนะน้ำเลย ความสนใจทั้งหมดไปรวมกันอยู่ที่ร่างธิดาช่างทองผู้เฉิดฉาย ขอโทษด้วยที่ปล่อยให้ท่านนั่งอยู่นานไปหน่อย คำแรกที่นางพูดยิ้มละไมน่าระรื่นมองเห็นลักยิ้มบุ๋มที่พวงแก้มทั้งสอง พระราชกุมารเจ้าของปิ่นปักพระเกศาทรงพระสำราญดีหรือพระองค์จะทรงต้องการเร็วไหม นางพูดกับมหาดเล็กของข้าพเจ้าข้าพเจ้านั่งตัวแข็งเหมือนรูปศิลา ขอบใจแทนพระราชกุมารมหาดเล็กกล่าวตอบพระองค์ทรงพระสำราญดีปิ่นปักพระเกศาไม่ทรงรีบร้อนนักขอให้ท่านและบิดาของท่านทำตามสบายขอแต่ประณีตที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ขอแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของข้าพเจ้าเสียก่อน แล้วมหาดเล็กก็หันหน้ามาทางข้าพเจ้าพร้อมด้วยพูดว่า นี่คือสุรนันทะเพื่อนของข้าพเจ้าบางทีในโอกาสต่อไปข้าพเจ้าติดธุระมาไม่ได้เพื่อนคนนี้คงจะมาแทน มหาดเล็กพูดแล้วยิ้มอย่างชอบใจนางพนมมือไหว้ข้าพเจ้าเกือบลืมไหว้ตอบเพราะมัวแต่มองนางอย่างเพลิดเพลิน ข้าพเจ้าสนทนากับนางไม่สู้จะสนิทนักเพราะรู้สึกละอายใจตนเองที่มองนางอย่างลืมตัวถึงกระนั้นก็พอเป็นแนวทางสำหรับในวันหน้าได้ นางลุกไปเอาปิ่นปักผมซึ่งทำไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วมาให้ดู ปิ่นปักผมเป็นที่สนใจของข้าพเจ้าเป็นที่สุดแล้วข้าพเจ้าบอกท่านไว้แล้วว่าข้าพเจ้าชอบสั่งให้ทำปิ่นปักผมแบบแปลกๆ แต่ความสนใจในปิ่นปักผมทั้งหมดรวมกันยังไม่ได้ครึ่งแห่งความสนใจที่ข้าพเจ้ามีต่อนางงามผู้ทำปิ่นคนนั้น ท่านทำปิ่นปักผมได้สวยงามพระราชกุมารคงพอพระทัย ข้าพเจ้าพูดเมื่อพลิกปิ่นดูอยู่ครู่หนึ่งนางยิ้มอย่างเอียงอายแต่มันมีความหมายบาดลึกลงไปในหัวใจของข้าพเจ้า ถ้าความรักเมื่อแรกพบมีอยู่จริงข้าพเจ้าก็รักนางแล้วเมื่อแรกเห็นจะเป็นการเร็วเกินไปไหมท่านที่จะกล่าวดังนี้ถ้าความรักทำให้คนกระวนกระวายบัดนี้ข้าพเจ้าก็กระวนกระวายแล้ว ถ้าความรักทำให้คนซึมเศร้าข้าพเจ้าก็ซึมเศร้าแล้วถ้าความรักทำให้คนลืมอะไรอะไรง่ายๆนอกจากอย่างเดียวที่เขาไม่ลืมคือดวงหน้าและกิริยาพาทีของคนที่รัก บัดนี้ข้าพเจ้าก็เป็นอย่างนั้นแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จะปฏิเสธว่าข้าพเจ้าไม่ได้รักนางได้ไฉน ดวงตาอันแจ่มแววของเธอได้สลักรอยรักไว้ในดวงใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากลับด้วยความอาลัยอาวรณ์เป็นอย่างยิ่งพร้อมด้วยภาพความงามของธิดาช่างทองติดตาไปด้วย คืนนั้นข้าพเจ้านอนตื่นตาอยู่ตลอดเวลากระสับกระส่ายกระวนกระวายด้วยแรงรักเข้ารัดรึง เพียงพบครั้งแรกเท่านั้นข้าพเจ้าก็ตกเป็นเหยื่อของอนงเทพแล้วอย่างยากที่จะถอน ท่านคงอยากทราบชื่อของนางบ้างกระมัง นางชื่อวิมลมาน ผู้มีดวงใจไร้มลทิน นางช่างสมชื่อเสียจริงๆ จะหาสิ่งที่ควรตำหนิไม่ได้เลย นามนี้วิมลมานในความรู้สึกของข้าพเจ้า ช่างเป็นชื่อที่ไพเราะอ่อนหวาน เป็นที่ตั้งแห่งความบันเทิงจิต ยิ่งกว่าภาษากวีและดนตรีที่ไพเราะทั้งหมดในโลกนี้รวมกัน ข้าพเจ้าคำนึงถึงคำพูดของนางที่ถามว่า พระราชกุมารเจ้าของปิ่นปักพระเกศาทรงพระสำราญดีอยู่หรือ แล้วให้รู้สึกภูมิใจ เสียวซ่านและระทึกใจเสียนี่กระไร ใครบ้างจะไม่ภาคภูมิเมื่อหญิงงามถึงปานนั้นถามถึงตน และถามต่อหน้าเจ้าของชื่อ โดยที่ผู้ถามไม่ได้รู้จักตัว ข้าพเจ้านอนคำนึงถึงเธอจนอรุณจวนจะเบิกฟ้า แสงเงินเริ่มฉายฉาบทาบตึกสีขาวอันเป็นที่พำนักของข้าพเจ้า ธรรมชาติยังคงนิทราสนิท แต่ข้าพเจ้าเป็นผู้ตื่น ตื่นอยู่ตลอดราตรี เปิดหน้าต่างมองออกไปภายนอก เห็นมะลิและพุดซ้อนยืนต้นสงบนิ่งเรียงราย ดอกสีขาวโพลนของมันต้องกระแสลมอ่อนเมื่อรุ่งอรุณแล้วอ่อนไหวน้อยๆ เสมือนต้อนรับการจุมพิตจากแสงทอง กลิ่นของมันขจายขจรตามกระแสลมพลิ้วเข้ากระทบคานประสาท หอมยวนใจให้เพ้อฝัน ฝันถึงดารุณีน้อยผู้มีนามวิมลมาน ความงามแห่งสีพุดซ้อนและกลิ่นอันหอมหวานของมะลิ จะพอเทียบได้กับความงามและความอ่อนหวานแห่งใบหน้านางได้ละหรือ ทำไมนะท่าน ธรรมชาติจึงสร้างคนบางคนมาให้งามเลิศลอยฟ้า แต่สร้างบางคนมาให้ขี้ริ้วขี้เรจนมองหาความงามในเรือนร่างไม่ได้เลยแม้สักแห่งเดียว ท่านพอจะทราบข้อลี้ลับเรื่องนี้อยู่บ้างหรือ ราชกุมาร พระอานนท์ตอบ ถ้าถือตามพระมติแห่งพระศาสดาของข้าพเจ้า พระองค์ตรัสว่า ความมีผิวพรรณดี ความมีเสียงไพเราะ ความมีสันฐานรูปร่างสมส่วน ความเป็นคนมีรูปงาม มองดูไม่จืด ไม่น่าเบื่อหน่าย เหล่านี้ได้มาด้วยบุญทั้งสิ้น ถ้าอย่างนั้น พระราชกุมารมีแววพระเนตรวาวด้วยปีติ ธิดาช่างทองซึ่งข้าพเจ้าหลงรักคงเป็นผู้สั่งสมบุญมามากมิใช่น้อย ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น พระพุทธอนุชารับ พระราชกุมารทรงเล่าต่อไป รวมความว่าข้าพเจ้ารักนาง ความรักซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ข้าพเจ้าจะทำประการใดดี เหมือนคนไม่เคยเดินป่า ไม่รู้จักทิศทาง ข้าพเจ้าควรจะบอกนางตามเป็นจริงว่าสุรนันทะนั้น ที่แท้คือพระราชกุมารเจ้าของปิ่นปักผม หรือควรจะปกปิดไว้ก่อน แสดงตนเป็นสุรนันทะสหายของมหาดเล็กต่อไป ข้าพเจ้าตรองเรื่องนี้อยู่เป็นเวลานาน สำหรับคนที่อยู่ในห้วงรัก เรื่องที่เกี่ยวกับคนรักย่อมเป็นปัญหาใหญ่เสมอ แต่ในที่สุดข้าพเจ้าก็ตกลงใจว่าควรจะแสดงเป็นสุรนันทะไปก่อนจะดีกว่า และดูเหมือนจะสนุกดีด้วย มหาดเล็กคนนั้นเห็นอาการของข้าพเจ้าก็ยิ้มอยู่ในหน้า แต่ไม่กล้าพูดอะไรเป็นเชิงเย้าหยอก เพราะเขารู้จักฐานะของเขาดี หลังจากนั้นแล้วข้าพเจ้าไปหาเธออีกเสมอ ไปในนามมหาดเล็กของเจ้าชาย ในระยะนั้นเจ้าชายรับสั่งทำปิ่นปักพระเกศาอันแล้วอันเล่ามิจบสิ้นลงได้ และทุกครั้งที่ข้าพเจ้าไปหานาง ข้าพเจ้ามักจะมีของเล็กๆน้อยๆ ติดมือไปด้วยเสมอ ทั้งนี้เพราะโบราณย่อมว่า ไปหาขุนศาลตุลาการหนึ่ง ไปหาครูอาจารย์หนึ่ง ไปหามารดาหรือบิดาของสตรีที่ตนใคร่หนึ่ง ไม่ควรไปมือเปล่า ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีของไปฝากนางบ้าง สำหรับของฝากนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับคนในฐานะอย่างข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าก็ระมัดระวังไม่ให้ของนั้นดีเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้นางสงสัยในฐานะมหาดเล็กของข้าพเจ้า รู้สึกนางและมารดาของนางรับด้วยความยินดี เมื่อทราบว่าข้าพเจ้าให้ด้วยความเต็มใจอย่างยิ่ง และก็เป็นธรรมดาของผู้มีน้ำใจงาม เมื่อได้รับเสมอๆก็ย่อมให้ตอบแทนบ้าง นางเคยให้ผ้าเช็ดหน้าฉลุลายอย่างงดงามประณีตแก่ข้าพเจ้า เมื่อยามหลงอะไรอะไรก็ช่างดีไปหมด ข้าพเจ้าจุมพิตผ้าเช็ดหน้าอย่างถนอม พร้อมด้วยน้อมคะนึงถึงเจ้าของผู้งามเฉิด เย็นวันหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้าไปหานางอย่างเคย ข้าพเจ้าเปรยขึ้นว่าข้าพเจ้าได้ทราบถึงความงาม ความพึงพิศแห่งสวนและสระโบกขรณี หลังเคหาสน์แห่งช่างทอง แต่ไม่เคยทัศนาด้วยตนเองเลย ทำไฉนข้าพเจ้าจะโชคดีได้เห็นสวนและสระนั้น นางผู้ไม่รังเกียจที่จะคบข้าพเจ้า ตอบว่าเป็นไรไปเมื่อข้าพเจ้าปรารถนาเช่นนั้น นางก็จะพาไปชม เราทั้งสองหมายถึงเธอและข้าพเจ้า เวลานี้ดูเหมือนจะเข้าใจในความลี้ลับในดวงจิตของกันและกัน แล้วเธอได้นำข้าพเจ้าเข้าสู่สวน ซึ่งอบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้นานาพันธุ์ และประดับตกแต่งอย่างสวยงาม มีสระโบกขรณี มีน้ำใส บัวบานสะพรั่ง ชูดอกสะล่าง ดูงามตาน่าชม เราหยุดนั่งที่ม้าหินอ่อนตัวหนึ่ง ดูแมลงภู่บินร่อนฉวัดเฉวียนเวียนชมเกสรอุบล ด้วยความเพลินใจ สายลมรำเพยแผ่วหอบเอากลิ่นน้ำและกลิ่นมาลีคละเคล้าด้วยกลิ่นสบายนาง หอมหวนยวนจิตให้คะนึงถึงความสุขสราน ในยามนั้นตะวันรอนยอแสงสีเมฆม่วงสลับฟ้า และเป็นรูปต่างๆน่าทัศนา ประกอบด้วยมีนางงามเฉิดอยู่เคียง ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนฝันไป และไม่คิดว่าใครจะมีความสุขความภาคภูมิยิ่งไปกว่าข้าพเจ้า ความสุขนั้นอยู่ที่คุณภาพไม่ใช่ปริมาณ เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ มนุษย์ก็มีความสุขได้ทัดเทียมกัน สวนและสระนี้พอจะดูได้ไหม วิมลมานถามขึ้นชายตามองข้าพเจ้าเพียงเล็กน้อย สวยมากทีเดียว ข้าพเจ้าตอบ แต่ทั้งความงามของสระและพันไม้ทุกชนิดรวมกัน ก็ยังสวยไม่เท่าวิมลมานผู้มีดวงใจไร้มลทิน ข้าพเจ้าไม่ทราบคำนี้ออกมาได้อย่างไร ธิดาช่างทองขยับกายเล็กน้อย แต่มีรอยยิ้มที่อ่อนหวานผุดขึ้นที่ริมฝีปาก มันช่วยปลอบให้ข้าพเจ้าหายระทึกใจ คนชาววังเขาพูดกันอย่างนี้หรือ นางพูดพร้อมด้วยใช้นิ้วอันเรียวงามกรีดผ้าพันคอด้วยความขวยอาย ข้าพเจ้าอยู่ในวังมาช้านานไม่เคยพูดคำนี้กับใครเลย ท่านเป็นคนแรกที่ได้ยินคำนี้ ข้าพเจ้าตอบนางด้วยความจริงใจ ทำไมผู้ชายถึงชอบชมแต่ความงามของผู้หญิง ไม่เห็นชมอย่างอื่นเลย ผู้หญิงเกิดมางามอย่างเดียวก็เห็นจะพอแล้วกระมัง นางพูดยังก้มหน้าดูพื้นดินที่ปกคลุมด้วยต้นหญ้าสีงาม อย่างท่านนี้ ข้าพเจ้าใจกล้าขึ้นมาบ้างแล้ว มิเพียงแต่รูปงามน้ำเพราะอย่างเดียวเท่านั้น แต่ใจยังบริสุทธิ์สะอาดและกิริยาน่ารักอีกด้วย ถ้าความสุขของท่านอยู่ที่ได้ชมข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ยินดีให้ท่านชมอยู่ตลอดไป ข้าพเจ้าเคยทราบจากบิดาว่าการหยิบยื่นความสุขให้ผู้อื่น ความสุขนั้นย่อมสะท้อนกลับมาหาผู้ให้ การให้ทุกข์แก่ผู้อื่นก็เช่นกัน ธิดาช่างทองพูดค่อนข้างตะกุกตะกัก แต่ยังมีน้ำเสียงไพเราะ ใบหน้าของนางแดงระเรื่อทำให้ดูงามสดใสยิ่งขึ้น ข้าพเจ้ายังไม่ทันได้ตอบประการใด เสียงนกชนิดหนึ่งร้องดังขึ้นจากพุ่มไม้หลังม้าหินอ่อนที่เรานั่ง นางตกใจเผลอตัวขยับกายเข้าเบียดชิดข้าพเจ้า พอดีลมกระโชกมาอย่างแรง ชายผ้าพันคอผืนน้อยที่นางใช้ปลิวมาพันคอข้าพเจ้า เกศาของนางฟูกระจายด้วยแรงลม มากระทบใบหน้าและคานประสาท เมื่อนางได้สติรู้ตัวแล้วจึงถอยห่างออกไป แต่ดูยังมีอาการตกใจอยู่เล็กน้อย ข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนต้องละอองฝนในคิมหันตฤดู นกตัวนี้คงเป็นตัวผู้ ข้าพเจ้าเปรยขึ้น ทำไมท่านรู้ มันช่างโหดร้ายเสียจริง ทำให้ตกใจเล่นได้ นางตอบแล้วยิ้มเหมือนขันตัวเอง มันคงสงสารข้าพเจ้าที่จิตใจกระวนกระวาย อยากนั่งใกล้ชิดท่านมาเป็นเวลานานแล้ว มันคงรู้ถึงความรู้สึกของข้าพเจ้าจึงช่วยเหลือ แม้จะเพียงเล็กน้อยและชั่วระยะเวลาอันสั้นก็ยังดี เหมือนฟ้าแลบเพียงแวบเดียวก็พอมองเห็นทาง นางลุกขึ้นพร้อมได้พูดว่า ข้าพเจ้าไม่อยากจะเชื่อท่านแล้ว พูดหวานเกินไป เดี๋ยวพอกลับไปถึงวังก็ลืมนึกถึงธิดาช่างทอง ผู้ชายชาววังก็มักจะพูดไพเราะแต่ต่อหน้า เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปกลับมาติดตามรับฟัง พระอานนท์พุทธอนุชาในเรื่องจตุรงคพลและวิมลมานได้จากอ่านให้ฟัง by She ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ